แพทริคสารภาพเรื่องเบสไม่เคยรู้ งานนี้คนฟังแหกกรี๊ดลั่นแทน ถูกจับตามองว่าเกิดอะไรขึ้นกับคู่จิ้น เบสคำสิงห์และแพทริค หลังจากที่เบสนั้น unfollow IG แล้วก็ลบ หรืออาจจะแค่ซ่อนโมเมนต์ดีๆ ร่วมกับหนุ่มแพทริคทางช่องทางโซเชียล หลายคนก็ภาวนาขอแค่งอนกัน เชียร์ให้แพทริกนั้นไปง้อด่วนๆ นิกกี้ได้เผยคลิปรายการที่ถ่ายทำก่อนมีประเด็น เบสและแพทริกได้เล่าเรื่องราว พูดคุยกันสนุกผ่านช่อง YouTube นิกกี้ณฉัตร มีบางช่วงนั้นแพทริกเผยเรื่องที่ไม่เคยมีใครรู้ แม้กระทั่งเบสเอง ถามหนุ่มแพทริกว่าชอบตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกันหรือเปล่า แพทริกบอกว่าเอาจริงๆผมบอกให้ อันนี้เบสก็ยังไม่รู้ ผมยังเคย reply ที่ซิมลงด้วยกันว่าคนนี้น่ารัก งานนี้ทำเอาสาวเบสแทบกรี๊ดลั่นรถกันเลยทีเดียว และเผยสเปคผู้หญิงว่าไม่มีสเปคตายตัว ชอบคนน่ารัก ชอบคนดูดี